ครับผม หนึ่งจุดเก้า สี่ประตู เบิ้ลตัดสับระเบิดนะครับผม ภายนอกแต่งสวยๆ ภายในก็เครื่องเดิมๆนะครับผม คันนี้เครื่องเดิมๆนะครับ มา หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูปี สองพันสิบหก นะครับ แม็กเดิมๆนะครับ ขี้กากหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้ครับผม ด้านในครับผม พวงมาลัยนาดี้คอพับได้ คอพับได้ ดิฟฟี่วัดบูทมีให้พร้อมนะครับ หัวเกียร์ไทเทเนียม ไทเทเนียมเบาะเคอร์กี้ มือจับไทเทเนียม เบิ้ลตัดสับระเบิด เบิ้ลจนยายข้างบ้าน เสียชีวิต เหยียบไม่เป็น เหยียบมาร้อยกว่าคลิปแล้วก็เหยียบไม่เบิ้ลไม่ตัดสักที อ้าวแก๊ปหลังอากนะครับผม กระบะชมพูชมพูหวานหวานหวานเจี๊ยบ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาว รับจับจบให้ตรงนี้นะครับ เสี่ยยะจัดให้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขาย รับเหมาก่อสร้างพนักงานบริษัทไม่มีสลงสลิปเงินเดือน มาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวจัดจบให้ เครื่องเดิม เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูก่อน พี่น้องหารถใช้งานกลับบ้านสงกรานต์เอาตัวนี้ไปเลือกไปพิจารณาเลยครับผม สวยๆแต่งมาแล้วอ้าว ซื้อได้ทุกอาชีพ หน้าเดิมเครื่องเดิมนะครับ remap กล่องอุด อี จี อาร์ เรียบร้อยแล้วอ่าสวยๆแบบนี้ครับผม หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาหน้าโชว์รูม มาพบกับ TikTok เสี่ยยะ ช่องทางติดต่อของเสี่ยยะทั้งทีนะครับ เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท แคปหน้าจอมานะครับ ขายเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปีแรกลูกค้ารับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน เอาไปผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทนะครับ หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดสัญญานะครับผม เอฟ ซี เสี่ยยะแชร์ไปแล้วมีเพื่อนมาซื้อมาจอง เอาค่าขนมเอาค่าแชร์ไปอีก ห้าพัน บาท เอฟ ซี อยากได้คันไหนอยากได้ยี่ห้อไหน หรือว่าคันนี้สุดคันนี้แจ๋วไหม พิมพ์บอกด้านล่างที เดี๋ยวเสี่ยยะแจกเสื้อ เอฟ ซี Fanpage ไปให้ครับผม